ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ จากโจทย์เจ็ด สิบสอง เก้า แปด สี่ตัวนี้นะครับ ขั้นแรกเอามาหาค่าเฉลี่ยก่อนนะครับ x bar เวลาหาค่าเฉลี่ยก็เอาเลขทั้งหมดมาบวกกันหารด้วยจำนวน ข้อนี้มีห้าตัวก็หารด้วยห้าเลขทั้งหมดบวกกันได้สี่สิบเอาไปหารห้าเท่ากับแปดเพราะ x bar ของเราคือแปดนะครับค่าเฉลี่ยของเราคือแปด สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจะเท่ากับ summation x ลบ x bar ทั้งหมดยกกำลังสองหารด้วย n อยู่ใน square root นะครับอ่ะมาดูกันว่ามันหายังไงนะครับ x คืออะไร x คือข้อมูลแต่ละตัวนี้นะครับ แล้วเอาไปลบกับ x bar x ตัวแรกคือเลขเจ็ด เอาเจ็ดไปลบกับ x bar x bar คือเลขแปดก็ได้เจ็ดลบแปดยกกำลังสองบวกสิบสองลบแปดยกกำลังสองบวกเก้าลบแปดกำลังสองบวกแปดลบแปดกำลังสองบวกสี่ลบแปดยกกำลังสอง หารห้า นะครับเจ็ด นี่นะครับเจ็ด ลบแปด สิบสองลบแปด เก้าลบแปดเก้าลบแปด แปดลบแปด แล้วก็สี่ ลบแปดนั่นก็คือ x ลบ x bar นะครับ summation ของมันก็คือผลรวมของทั้งหมดก็เอามาบวกกันหารด้วยห้า ห้ามาจากไหนห้าก็มาจาก n ข้อมูลมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับก็ได้ห้า เสร็จปุ๊บก็ลบกันเจ็ดลบแปดได้ลบหนึ่ง สิบสองลบแปดเหลือสี่ เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง แปดลบแปดได้ศูนย์ สี่ลบแปดได้ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวยกกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง สี่สี่สิบหกหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งศูนย์คูณศูนย์ได้ศูนย์ลบสี่คูณลบสี่ได้สิบหกดูนะครับค่าพอมายกกำลังสองค่ามันจะมีค่าเป็นบวกหมดเลยนะครับหารเหมือนเดิมหารด้วยห้า บวกกันด้วย บวกกันได้สามสิบสี่เอาสามสิบสี่หารห้า สามสิบสี่หารห้าเหลือหกจุดแปดก็เอาไปถอด square root ได้อยู่ สองจุดหกหนึ่ง เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของเราก็คือ สองจุดหกหนึ่ง นะครับส่วนมาตรฐานตัว S นะครับ ได้ สองจุดหกหนึ่ง อีกคำหนึ่งความแปรปรวนนะครับความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานยกกำลังสองคิดง่ายๆก็เอาใน square root นี่มาตอบนะครับ เพราะว่าเวลายกกำลังสอง square root ก็จะหายไปก็เหลือ หกจุดแปด นะครับถ้ายกกำลังสองนะต่อไปอีกคำหนึ่งสัมประสิทธิ์การแปรผันสัมประสิทธิ์การแปรผันเนี่ยเราจะใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหารด้วยค่าเฉลี่ยเลขคณิตนั่นคือ s หารด้วย x bar s นี่นะครับหามาแล้ว สองจุดหกหนึ่ง x bar ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือแปดนะครับเอา สองจุดหกหนึ่ง หารแปดเหลือ ศูนย์จุดสามสาม นะครับอันนี้ก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานทั้งหมด